เกณฑ์สำคัญที่จะเกิดในเมืองรัตนโกสินทร์ ในปี 2566 คาดว่าจะเป็นอย่างนี้ เกณฑ์ที่ 1 โควิด -19 จางไป เข้าสู่ปีที่ 2 ใน 7 ปี ของการตีฝ่าสงครามเศรษฐกิจของโลก เพื่อปฏิวัติใจทางเศรษฐกิจการทำมาหาได้ ระบบภาษี ระบบบำเหน็จบำนาญของเมือง บางจังหวะสงครามเศรษฐกิจที่ทำกันจะละเลยเถิดเป็นรบกันด้วยกำลังและอาวุธจริง เกณฑ์นี้เริ่มลางตั้งแต่กรกฎาคมปี 65 คาดผลสรุป กรกฎาคม 2572 เมื่อมฤตยูจรย้ายราศีแล้วคนไทยยืนอยู่ข้างกำแพงพระนคร จะถามตัวเองว่าฐานะทางเศรษฐกิจของประเทศมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร ซึ่งถ้าทำได้ดีกล้าปฏิวัติเปลี่ยนแปลงเรื่องการทำมาหาได้ ให้ล้ำสมัยไทยจะประสบความสำเร็จอย่างล้ำเลิศ สถานะทางเศรษฐกิจดีขึ้นผิดหูผิดตา ฐานทางเศรษฐกิจทั้งหลายเช่นตลาดหุ้นเปลี่ยนไป ไทยมีโอกาสหลุดจากประเทศกับดักรายได้ปานกลางไปสู่รายได้สูงแบบก้าวกระโดด พื้นฐานทางเศรษฐกิจเปลี่ยนตลาดหุ้นปรับฐาน แต่หากทำได้ไม่ดี เราจะล้มลุกคลุกคลานทางเศรษฐกิจถูกแซงหน้า กลายเป็นล้าหลังเกิดการขัดแย้งในสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบผูกขาดหรือกินรวบ ความหวังในการปฏิวัติและตีฝ่าสงครามเศรษฐกิจคือ ดาวต้นตอของการปฏิวัติทางโหร โดยพื้นฐานดวงชะตาเมืองนั้น เป็นตัวแทนโชคลาภความสำเร็จของเมือง ขณะที่ดวงชะตาเมืองถือกำเนิดนั้นดาวตัวนี้ตั้งอยู่ในมุมที่ให้ความลัคนาเมือง จึงเชื่อได้ว่า ในที่สุดผลจะออกมาดีมากกว่าร้าย เกณฑ์ที่2เข้าสู่ปีที่2ใน7ปี ของลางการเกิดเมืองหลวงแห่งที่2หรือเมืองขนาดใหญ่ที่ต้องลงทุนมากให้เป็นพื้นฐานสำคัญของประเทศต่อไป ที่เริ่มมีเค้าลางมาตั้งแต่ประมาณกรกฎาคมปี 65 โดยเกณฑ์นี้คาดว่า ประมาณกรกฎาคม 2572 คงจะได้เห็นหรือเห็นความคืบหน้า ของเมืองหลวงแห่งที่2หรือพื้นที่พัฒนาเศรษฐกิจขนาดใหญ่ เช่นโครงการเชื่อมโยงทะเลอันดามันกับอ่าวไทยหรือแลนบริดจ์หรือไม่อาจจะออกในรูปแบบคลองไทยที่จะเป็นโครงการเมกะโปรเจกต์ของประเทศ รอบนี้จะเริ่มเห็นแววตั้งแต่ 1 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป ภายในระยะเวลา 2 ปีครึ่ง จะมีการตั้งหน่วยงาน หรือสร้างโครงสร้างพื้นฐานของประเทศขนาดใหญ่โตมโหฬาร มาถึงเกณฑ์ที่ 3 เข้าสู่ปีที่ 2 ใน 7 ปี ของการปฏิวัติใจทางทหารตำรวจ หรือออกกำลังของชาติ เพื่อความทันล้ำสมัย เกณฑ์นี้เริ่มมาตั้งแต่ปี 65 โดยการปฏิวัติใจใดๆ ในกองกำลังเหล่านี้เพื่อออกจากความเถอะทะ เฟะฟะ จากตำแหน่งสูงเต็มเมืองไปสู่ความทันหรือล้ำสมัย เพื่อรองรับภารกิจปฏิวัติใจด้านเศรษฐกิจของชาติ หากฝืนไม่ทำหรือทำเพื่อผลประโยชน์ของคนบางกลุ่ม มีโอกาสมากที่ประเด็นกองกำลังของชาติจะนำไปสู่ความขัดแย้ง เพราะความตกสมัยล้าหลังของกองกำลัง กำลังพล คอยฉุดรั้งการพัฒนาประเทศและเศรษฐกิจ และจะถูกบีบบังคับให้ต้องปฏิวัติอย่างเจ็บปวด มาถึงเกณฑ์ที่ 4 ตั้งแต่ต้นปีถึง 1 มีนาคม ปี 2566 ใครเป็นรัฐบาลภาระก็จะหนักต่อเนื่อง ส่วนฝ่ายค้านก็ยังจะเป็นเหมือนคนป่วย ทำอะไรก็ไม่ขึ้น ทุกนี้เป็นไปตามโฉลกให้เกรงไฟ ศัตรูใหญ่จะทำณรงค์ ในระดับที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ขนาดเอ่ยปากว่า ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็แฮงก์ แต่ไม่ว่าจะเจอหนักขนาดไหน ฝ่ายรัฐบาลก็รอด ขนาดที่รัฐบาลภาระหนักมากมาย และในแวดวงรัฐบาลก็มีปัญหาตำแหน่งรัฐมนตรีว่างหลายตำแหน่ง แต่ฝ่ายค้านฝ่ายตรงข้ามรัฐบาล ก็คล้ายๆคนป่วยทำอะไรก็ไม่ดี พยายามความรัฐบาลก็คว่ำไม่ลง กลับป้อแป้ในที่สุดทุกรอบ มาถึงเกณฑ์ที่ 5 ตั้งแต่ต้นปีถึง 1 มีนาคม 2566 เศรษฐกิจยังพยายามฝ่าความทุกข์ร้อยแปดที่มาในแบบหนักๆเพื่องอหัวต่อเนื่อง เพื่อนๆของเมืองหรือนักท่องเที่ยวเริ่มกลับมา เกณฑ์นี้เริ่มเห็นมาตั้งแต่เมษาที่นักท่องเที่ยวเริ่มกลับมา สัญญาณการทำมาหากินเริ่มเข้าสู่ภาวะใกล้เคียงกับช่วงเหตุการณ์เกิดก่อนวิกฤตโควิด -19 อีกทั้งไทยสามารถเชื่อมความสัมพันธ์กับเพื่อนเก่าอย่างซาอุดิอาระเบีย เศรษฐีน้ำมันที่เคยหมางกันทางทูตให้กลับมาปกติได้อย่างน่าแปลกใจ มาถึงเกณฑ์ที่ 6 ตั้งแต่ต้นปีถึง 1 มีนาคม ประชาชนคนเดินดิน อยู่ในบรรยากาศอ้อยอิงอยู่กับ อย่างทุกข์ใหญ่108ด้วยเรื่องหนี้สิน การเจ็บไข้ได้ป่วย เจอเหตุการณ์ใหญ่ให้อกสั่นขวัญแขวน หรือเศร้าระทม เช่นโควิด -19 ต่อไป เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไป ทุกข์หนักของประชาชนรอบนี้ เริ่มตั้งแต่ประมาณมีนาคมปี 63 ด้วยการมาถึงของโรคระบาดใหญ่โควิด -19 ที่นอกจากกระทบสุขภาพอนามัย สูญเสียล้มตาย ทำมาหากินฝืดเคือง ภาครัฐต้องหาทางช่วยเหลือ ผ่านสารพัดโครงการ เพื่อประคองให้อยู่รอด และก็ยังเจอกับเหตุการณ์สังหารหมู่ที่โคราชและหนองบัวลำพู ให้เศร้าสลดกันทั้งประเทศ ปรากฏว่าคืนนี้ ประชาชนของเมืองดวงตกมากในรอบ 30 ปี และบรรยากาศของปีใหม่ 2566 ความทุกข์นี้ยังจะอยู่ข้ามปี ไปจนถึง 1 มีนาคม 2566 เกณฑ์ที่ 7 ตั้งแต่ต้นปีถึง 1 มีนาคม วงการดาราคนดัง ศิลปิน เซเลบ ยังอยู่ในบรรยากาศของดวงตกทุกข์ใหญ่ จากการพลัดพรากสูญเสีย โดยกลุ่มเซเลบทั้งหลาย ดวงตกมาก็ตั้งแต่ประมาณ การมาถึงของโควิด -19 ที่ต่างจากไปเป็นใบไม้ร่วงแบบผิดปกติ เริ่มตั้งแต่นาคอมไล่เรียงมาเรื่อยๆ คล้ายๆเปลี่ยนยุคเปลี่ยนคน ศิลปินแห่งชาติ ศิลปินใหญ่ ก็พากันจากไป บรรยากาศนี้จะยังอ้อยอิง อยู่ในเมืองถึง 1 มีนาคม 2566 มาถึงเกณฑ์ ตั้งแต่ต้นปีถึง 1 มีนาคม ฟืนไฟ แก๊ส ควัน ระเบิด ยังอ้อยอิง รอเกิดกรวมทั้งราคาพลังงานยังกดดัน เช่นกันเกณฑ์ไฟ แก๊ส ควัน ระเบิดขนาดใหญ่ในเมือง เกิดมาเป็นระยะระยะอย่างผิดสังเกต มาตั้งแต่ประมาณมีนาคมปี 63 เช่นท่อแก๊สปตท.ได้ระเบิดที่บางบ่อสมุทรปราการ หรือไฟไหม้โรงงานมิงเต้เคมีคอน ซอยกิ่งแก้ว 21 ล่าสุดก็ที่สัตหีบ สถานบันเทิงเมาเทนบี ที่ตายไปเฉียด 30 ศพ บรรยากาศนี้ยังจะรอเกิดได้จนกว่าจะพ้น 1 มีนาคมไปแล้ว แต่ก็อีกนั่นแหละค่ะ เมืองจะเจอภัยแบบใหม่มาแทน ที่อาจจะหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป มาถึงเกณฑ์ที่ 9 การหลอกลวงต้มตุ๋นขนาดใหญ่และดราม่า อวิชชาต่างๆยังโผล่ให้เห็นเต็มเมือง พร้อมทั้งการขึ้นสูงกระแสสูงของกัญชา พืชกระท่อม ยาเสพติด ล่าสุดก็มีการแก้กฎกระทรวงปลดล็อกผลิตเหล้า รวมทั้งการกลับมาของหวยบนดิน เกณฑ์นี้ ก็เริ่มมาตั้งแต่ประมาณเมษายนที่เกิดเรื่องใหญ่ ตั้งแต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์อาละวาดรบกวนคนในเมือง ใครดวงตกก็เป็นเหยื่อ และแม้คนในเมืองจะเริ่มคุ้นๆกับปรากฏการณ์นี้ แต่ก็มีคนหลอกกล หลงกลสูญเงินล้าน รวมทั้งประเด็น Forex 3D ที่แทบไม่น่าเชื่อว่าจะมีใครหลงเชื่อ เกี่ยวเอาคนวงการบันเทิงเข้าไปหลายคน หรือกรณีการบุกจับปาร์ตี้นักท่องเที่ยวชาวจีน ย่านยานนาวาพบสิ่งผิดกฎหมายเพียบ ต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินวุ่นวาย สำคัญคือการขึ้นสู่กระแสสูงปลูกกัญชา พืชกระท่อมกันเต็มเมือง เพราะปลดล็อกกัญชาพืชกระท่อมออกจากยาเสพติด เพื่อใช้ด้านสุขภาพเศรษฐกิจ แม้จะไม่มุ่งหมายเพื่อสันทนาการ แต่อาการคุมกันไม่อยู่ ก็เริ่มมีให้เห็น เป็นที่วิตกกังวลโดยทั่วไปว่าจะเลยเถิดไปไกล ล่าสุดเรื่องเล่าที่รัฐบาล แก้กฎกระทรวงจากเดิมที่ตึงมาก เหมือนกีดกันรายย่อยกว่าออกจากตลาดก็ยืดหยุ่นมากขึ้น ซึ่งก็ต้องรอดูว่าจะมีกฎระเบียบอะไรออกมากีดกันรายอื่นอีกหรือไม่ ส่วนหวยบนดินนั้น คาดว่าจะเปิดซื้อขายได้ก่อน 18 ตุลาคม 2566 แต่หลังจาก 18 ตุลาคมปี กิจกรรมเทาๆทั้งหลายคงระวังตัว เหนียมๆ และมุดลง ซ่อมสุมใต้ดิน ไม่ค่อยประเจิดประเจ้อ ขึ้นอยู่กับฝีมือเจ้าหน้าที่จะหาทางเปิดออกมาได้หรือไม่ มาถึงเกณฑ์ที่ 10 เริ่ม 1 มีนาคมปี 66 เป็นต้นไป กำหนดการเมืองเริ่มออกจากทุกข์ใหญ่ที่เป็นมาตั้งแต่มีนาคมปี 63 แล้วเกิดปรากฏการณ์ใหม่ เริ่ม 1 มีนาคม 2566 ถึงสิ้นปี ถึง 14 กุมภาพันธ์ ปี 69 ยาวนานประมาณ 2 ปีครึ่ง เมืองพลิกเป็นหนังคนละม้วน คือได้โปรโมชั่นจากพระเสาร์หัวหน้าดาวร้ายให้คุณงามความดี ชนิด 30 ปีมีให้ครั้งเดียว โชคลาภเมืองจะกลับมา กลับไปสู่อะไร แล้วจะชนะจามโฉลก ลาภคืนคง รณรงค์เรามีชัย จากเกณฑ์นี้จะมีบางประเด็นบางเหตุการณ์ที่จะเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลก ปรากฏการณ์นี้ในอดีตเคยเกิดมาแล้วในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพยายามเอาเมืองตราดกลับมาจากฝรั่งเศส โดยทรง จำยอมแขนขาดเอาปาคือพระตะบองเสมราชศรีโสพลเข้าแลก และวันที่ 13 พฤศจิกายน 2450 ได้เสด็จประพาสตราดในโอกาสที่กลับคืนสู่พระราชอาณาจักรอีกครั้งด้วย แต่อย่างไรก็ตาม การได้สิ่งที่เสียไปกลับคืน หรือสู้เพื่อให้ได้สิ่งที่อยากได้มานั้น รอบนี้คาดว่าจะไม่ต้องสู้หนักเหมือนสมัยพระพุทธเจ้าหลวง ที่ทางโหรบอกว่าทรงจำแขนขาดเพื่อรักษาชีวิตและการได้จะนิ่มกว่า เกณฑ์ที่ 12 ในระยะ 7 ปีของการปฏิวัติใจเศรษฐกิจของชาติ และตีฝ่าสงครามเศรษฐกิจโลกนั้น ตั้งแต่ 1 มีนาคมเป็นต้นไป เป็นระยะ 2 ปีครึ่งที่เมืองจะได้พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจและก็จะทำได้ อะไรที่เสียไปทางเศรษฐกิจมีโอกาสได้ผลประโยชน์กลับมาตามโฉลกลาภคืนคงรณรงค์เรามีชัย เกณฑ์นี้ที่เคยโดดเด่นคือการตั้งรถไฟสยาม เกณฑ์ที่ 12 ค่าเงินทองคำตลาดหุ้นผันผวนจัดการเสี่ยงการเก็งกำไรทั้งหุ้นและอื่นๆทำการสนั่นหวั่นไหว ชนิดไม่กลัวตาย ถ้าไม่ระวังตัวเข้าข่ายวิบัติได้ ระยะที่ตลาดหุ้นจะเร้าใจเป็นรถไฟเหาะตีลังกา คือระหว่าง 15 มิถุนายนถึง 17 กรกฎาคม และประมาณ 17 ธันวาคมปีต้นข้ามถึงปีประมาณกลางมกราคม 2567 แนวโน้มภาคธุรกิจดีเลวร้ายแล้วดีผันผวนมาก ต้องประคับประคองอย่างระมัดระวัง เช่นธุรกิจโรงพยาบาลแพทย์แผนโบราณ โรงเรียน มหาวิทยาลัย ยาไม้ผล อาหารสัตว์ สถานการเงินธุรกิจเช่า ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับยางพารา สินค้าพรีเมียมทั้งหลาย ธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รวมทั้งธุรกิจการบิน ธุรกิจเกี่ยวกับไฟฟ้า มาถึงเกณฑ์ที่ 13 ตั้งแต่วันเกิดเมืองที่ 21 เมษายนถึงสิ้นปี 2566 ระวังการละหลวมคุมกฎระเบียบทางเศรษฐกิจ ปล่อยให้เสรีมาก เน้นกระตุ้นมากไป กระตุกไม่พอ บางมุม บวกเกินไป หรือใช้นโยบาย เพื่อชนะใจประชาชน ไม่มีขอบเขตเข้าข่ายประชานิยมยากที่จะควบคุม คัดท้ายจนเหตุใหญ่กรอเกิดอยู่ในอนาคต เกณฑ์นี้ต้องอาศัยมืออาชีพ นักวิชาการกล้าเสี่ยงช่วยติดเบรก เกณฑ์ที่ 14 ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง การเลือกตั้งครั้งใหม่ที่เห็นอยู่ในระยะอันใกล้ ถ้าเลือกตั้งหลัง 8 พฤษภาคม 2566 เป็นต้นไป จะไม่มีล็อกถล่ม เริ่ม 1 มีนาคม 2566 สิ้นปี กลายเป็นรัฐบาลก็จะโชคดีกว่ารัฐบาลที่ผ่านมา ส่วนฝ่ายค้านที่เคยเหมือนคนป่วย ก็จะค่อยๆโงหัวขึ้น และเมืองได้ฝ่ายค้านที่ดีเข้มแข็งด้วย เกณฑ์ที่ 15 ตั้งแต่วันเกิดเมืองที่ 21 เมษายน ถึงสิ้นปี 2566 คนมียศศักดิ์ตำแหน่งใหญ่ หรือผู้นำขององค์กรสำคัญ รวมทั้งนายกรัฐมนตรี เข้าเคราะห์ทางกฎหมาย ระเบียบ ศีลธรรม หรือผลกรรมของเคราะห์ที่ทำมาแล้วปรากฏระยะนี้ หรืออาจจะมีการใช้กฎหมายที่เกินเลย กฎหมู่แทนกฎหมายด้วย ตั้งแต่วันเกิดเมืองเป็นต้นไป ถือว่าผู้นำในองค์กรทุกระดับของประเทศที่ดวงตก ต้องขาด ที่เรียกกันว่า ปัสสาวะชีโว จึงให้จับตามองว่าจะมีการดำเนินทางการกฎหมาย หรือระเบียบ หรือเรื่องศีลธรรม จริยธรรมเรื่องใหญ่ๆ กับผู้นำคนสำคัญ ในทุกวงการของประเทศ จนเกิดวิบัติกับพวกเขาเหล่านั้นด้วย เน้นไปที่วงการเศรษฐกิจกฎหมาย ศาล พระ นักบวช ผู้รู้ บุคลากรทางการแพทย์ ครูอาจารย์ เกณฑ์ที่ 16 ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 ถึงสิ้นปี ประชาชนคนเดินดินเริ่มออกจากทุกข์ร้อยแปดด้วยเรื่องหนี้สิน การเจ็บไข้ได้ป่วย เริ่มเป็นสิริมงคลที่พึ่งของดวง ต่อจากนี้ไปหากจะมีทุกข์ก็จากสาเหตุอื่น ไม่ใช่หนักขนาดแผ่นดินเฉาเหมือน2 ปีครึ่งที่ผ่านมา ปรากฏการณ์นี้มีให้เห็นมากมายในปุ่มหนเมืองรัตนโกสินทร์ ในแบบฉบับเมืองไม่สิ้นประชาชนที่ดี และกล้าหาญทำเพื่อบ้านเมือง โดยที่โดดเด่นที่สุดที่ขอยกเป็นตัวอย่าง เมื่อเมืองได้เกียรตินี้คือ วีรกรรมของท้าวสุรนารี และนางสาวบุญเหลือแห่งเมืองโคราช หรือชาวบ้านบางระจัน เริ่มจับมือกันต้านข้าศึกเป็นต้น มาที่ 7 ตั้งแต่ 1 มีนาคม ดาราคนเด่นดังศิลปินเซเลบ ที่ดวงตกมานาน 2 ปีครึ่ง เริ่มออกจากบรรยากาศของทุกข์ จากการพลัดพรากสูญเสียโศกสลด เศร้าโศกเสียใจ ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม บรรยากาศจะเปลี่ยนไป วงการสดใส พ้นจากแรงกดดันจากทุกข์ และมีอนาคตสดใสขึ้น ถ้าจะมีการตายหรือจากไป ก็จะเป็นไปตามเหตุปัจจัยของแต่ละบุคคล แต่จะไม่ทีเหมือนช่วง 2 ปีครึ่งที่ผ่านมา เกณฑ์ที่ 18 เริ่ม 1 มีนาคมเป็นต้นไป เข้าสู่ปีที่ 2 ของวาระ 7 ปี ของอุบัติเหตุ บาดเจ็บล้มตาย เสียหายเป็นหมู่ กลุ่มก้อน ไม่กระจายเหมือนคราวโควิด -19 โดยมีเหตุการณ์สังหารหมู่หนองบัวลำพูเป็นตัวอย่างนำขึ้น อยู่กับว่าช่วงไหนดวงเมืองจะตกมากน้อย โดยปี 66 บางเหตุการณ์จะเกิดเพราะความย่อหย่อนในกฎเกณฑ์ หรือความผิดพลาดของมนุษย์ผสมโรง มีข้อมูลปุ่มโหในอดีตเป็นตัวอย่างคือ เกณฑ์นี้จะดุร้ายในระยะเวลา 7 ปี ในอดีตที่มีเกณฑ์ร้ายอื่นผสมโรง ดวงเมืองตกกว่านี้ เคยเกิดสงครามมหาเอเชียบูรพา ถึง 8 ธันวาคม 2484 กองทัพญี่ปุ่น ปลุกไทยขอเป็นทางผ่าน ครั้นปลายปี 2587 เมืองไทยโดนทิ้งระเบิดทั้งบางซื่อ บางสะพานพุทธ สะพานพระราม 6 ดอนเมือง โรงไฟฟ้าวัดเลียบ โรงไฟฟ้าสามเสน กรมชลโรงงานกระดาษ แต่สำหรับปี 66 นี้ ที่ตั้งแต่มีนาคมเป็นต้นไปถึงสิ้นปี มีลางตายหมู่ทยอยเกิดขึ้น เป็นระยะระยะ ทั้งทางดินน้ำลมไฟ ในอดีตไฟเคยไหม้โรงงานตุ๊กตาเคเดอร์ เมื่อ 16 มีนาคม 2536 ตายเกือบ 200 คน โบะล่มที่ท่าเรือพานนก 14 มิถุนายน ตาย 29 คน ส่วนเหตุการณ์การตายเสียหายที่จะเกิด ความย่อหย่อนในกฎเกณฑ์ หรือความผิดพลาดของมนุษย์ เกณฑ์ที่ 19 น้ำน้อย ท่วมน้อยกว่าปี 65 แต่ขนาดพายุที่เข้าเมืองจะใหญ่กว่า ครั้นเข้าสู่ฤดูฝน จะมีเหตุปัจจัยที่ฝนจะตกค่อนข้างน้อย อาจจะเข้าข่ายแล้งในบางพื้นที่บางภาคด้วยซ้ำ ฉะนั้นทางการควรเตรียมรับมือสถานการณ์ตั้งแต่เนิ่นๆ โดยอาศัยน้ำต้นทุนจากปี 65 ที่อ่างเก็บน้ำของเขื่อนต่างๆ อยู่ในระดับสูง เป็นฐานประหยัดนำมาใช้งาน เกณฑ์ที่ 20 ในปีนี้จะเพิ่มมาให้รู้สึกถึงตึกสูงในกรุงเทพ พอให้ตื่นเต้นสักครั้งสองครั้ง โดยแม้แผ่นดินไหวจะเกิดได้เป็นปกติบ่อยๆ ไปตามแนวรอยเลื่อนต่างๆในประเทศ แต่ปรากฏการณ์ที่จะเกิดในปีนี้จะแปลกออกไป คือมีโอกาสสร้างแรงสั่นสะเทือนมาถึงกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลได้พอตื่นเต้น นักวิชาการได้แสดงบทบาท แต่ก็ต้องไม่ลืมว่า ประเทศไทยไม่ได้อยู่แนววงแหวนแห่งไฟ ปรากฏการณ์นี้ถ้าจะเกิดขึ้นจริง ก็ยังพอสบายใจได้ด้วยหลักการ เกณฑ์สุดท้าย ตั้งแต่ 18 ตุลาคมปี 66 เป็นต้นไป ถึงสิ้นปี ยาวนานไปถึงประมาณ 5 พฤษภาคมปี 2568 เป็นระยะเวลา 18 เดือน ระวังการพัฒนาการนำไปสู่ของซ่องสุม แอบซ่อนเทาๆ การเกิดของวิธีการลัทธิใหม่ๆแปลกๆ ตัวอย่างในอดีต เช่นการเกิดของกลุ่มพันธมิตรประชาชน เพื่อประชาธิปไตย เคยจัดตั้งกองทัพปลดแอกประชาชนแห่งประเทศไทย หรือต่อตั้งองค์กรปลดปล่อยสหปัตตานีเป็นต้น และทั้งหมดนี้คือดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ปี 2566 โดยแม่หมอฟองสนานจามรจันทร์